สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง YouTube แม่ปาล์ม Happy Days อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่ปาล์มค่อนข้างจะตื่นเต้นเป็นพิเศษค่ะ กับกล่องพัสดุที่แม่ปาล์มเพิ่งได้รับมาจากเคอรี่นะคะ สิ่งที่แม่ปาล์มสั่งซื้อนะคะ ก็คือกุยช่ายนั่นเองค่ะทุกคนแม่ปาล์มจะสั่งมาทอดนะคะ พอดีว่าเข้าไปเจอใน shoppee นะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อนะคะ แล้วก็มีความตื่นเต้นว่าแล้วเขาจะส่งมาสภาพไหนนะคะ มาถึงเราเนี่ยจะเสียไหมนะคะ ในส่วนที่ใครต้องการสั่งซื้อนะคะ เห็นคลิปที่แม่ปาล์มรีวิวแล้วอยากจะได้นะคะแม่ปาล์มก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ บอกด้วยว่าซื้อมาจากร้านไหนนะคะ ก็คือให้ทุกคนกดที่ลิงก์เข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปค้นหาชื่อร้านนะคะ แล้วก็จะเจอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูพร้อมกันเลยนะคะว่าข้างในเนี่ยสภาพเนี่ยเป็นยังไงนะคะ บอกก่อนเลยว่าแม่ปาล์มสั่งซื้อมานะคะ ทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ เขาทำเป็นแพ็คนะคะทุกคน ชุดละ 3 แพ็ค ชุดละ 3 แพ็ค 150 บาท แม่ปาล์มสั่งซื้อมา 2 ชุดนะคะ ก็คือ 6 แพ็คนั่นเอง นี่นะคะ แกะให้ดูกันเลย มีการกระแทก มีกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อหุ้มมา โอ้ย พิมพ์อยู่นะคะ แล้วก็ตามด้วย ขวดน้ำจิ้มนะจ๊ะ โอ้ยเดี๋ยวขอเอาแบบนี้ดีกว่า เอากันกระแทกออกก่อนนะคะ ตามด้วยแบบนี้ มีความเย็นนะคะ เย็นๆเนี่ยชื้น น้ำจิ้ม2 ขวดนะจ๊ะ หมดแล้วนะคะ ข้างในกล่องหมดแล้วนะคะ โอเค ขอเก็บกระดาษแป๊บนึงก่อนนะคะ ก็คือคิดอยู่เหมือนกันว่าเขาจะส่งมาให้ยังไงนะคะ กับกุยช่ายนะคะ แล้วก็เอามาทอดเองนะคะ อ่ะ มาค่ะ มาดูแพ็คนี้ก่อนเลยนะ แกะออกมา ก็จะเจอ เดี๋ยวนะคะ มันยุ่ยหน่อยนึง มันเปียกมานะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ แพ็คขนาดนี้นะคะ เฉลี่ยแล้วก็คือแพ็คละ 50 บาท เนี่ย แพ็คละ 50 บาท 3 แพ็ค 150 บาท แถมน้ำจิ้ม 1 ขวดนะคะตั้มสั่งซื้อมา 2 แพ็ค 2 ชุด 6 แพ็คด้วยกันนะคะ นี่ เฉลี่ยแล้วก็ค่าส่งแพ็คละ 15 บาทนะคะ นี่นะคะ หน้าตามันก็ประมาณนี้อ่ะให้ดูใกล้ๆ ติดโลโก้บ้านหว่องโภชนานะคะ ติดโลโก้บ้านหว่องโภชนา นี่ เขาบอกวิธีรักษามาด้วยนะคะ เดี๋ยว แม่จะบอกวิธีการ เขาบอกมาว่า ถ้าเก็บไว้ในอุณหภูมิตู้เย็นปกติเนี่ย เจ้าเนี้ยจะอยู่ได้2 อาทิตย์ ถ้าอยู่ในช่องฟรีซนะคะจะอยู่ได้1 เดือน นะคะ วิธีการทอดอุณหภูมิปกตินะคะสมมติว่าถ้าอยู่ในตู้เย็นอุณหภูมิปกติ ออกจากตู้เย็นวางไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดเพื่อไม่ให้มันติดกระทะ นำกุยช่ายลงทอดรอให้เหลืองแล้วค่อยกลับด้านนะก็คือทอดปกตินั่นเองนะคะ มาดูน้ำจิ้มกันก่อน นี่นะคะขวดน้ำจิ้ม ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้เนี่ยแม่ปาล์มจะไป ทอดและออกมา ชิมให้ทุกคนดูพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวแม่ปาล์มขอตัวไปทอดก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายอ๋อจะบ๊ายบายทำไมเดี๋ยวแม่ปาล์มขอตัวไปทอดก่อนนะจ๊ะ ทอดเสร็จแล้วค่ะกุยช่ายนะคะ แม่ปาล์มทอดก็แบบมันเละๆหน่อยนะคะ เนี่ย พอเราแกะแพ็คออกมาใช่ไหมคะเขาก็จะแบบหั่นเป็นรอยให้เราแกะแล้วนะคะแต่ทีเนี้ยแม่ปาล์ม แกะไม่เป็นไงคะมันก็เลยออกมาแบบเละๆแล้วเอาไปทอดมันก็แบบ ติดกระทะนะคะ โอเค ถึงหน้าตา ทอดออกมามันจะดูไม่ดี แต่ลองชิมรสชาติดูนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ คือแป้งเนี่ยแม่ปาล์มไม่ได้ทอดให้มันกรอบ ทั้งสองด้านแม่ปาล์มจะให้กรอบด้านนี้นะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนุ่มๆหน่อยนะคะ น้ำจิ้มอร่อยนะคะกลมกล่อม กลมกล่อมมาก ไม่ได้อวยเกินเหตุนะคะไม่เชื่อลองสั่งซื้อดูนะคะเดี๋ยวแม่ปาล์มทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ชื่อร้านนะคะแล้วก็สั่งซื้อดูนะคะ ฝนตก กุยช่ายร้อนๆ เข้ากันดีมาก อร่อยจริง เดี๋ยวจะกลับไปอุดหนุนเจ้านี้ใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่ปาล์มขอตัวจบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อนะจ๊ะ ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะเวลาแม่ปาล์มแกะกล่องรีวิวของกินอะไรนะคะวันนี้ไปก่อนเลยจ้ะบ๊ายบาย